ไฟอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไฟฉายไฟฉายดิไฟฉายดิไฟฉาย ดูดูไหมที่แสงพ่อบอกว่ะ
พี่พี่แสงมันชัดมากเลยนะ แสงมันแรงมากเลยอ่ะตาเราลูกตามันเหรอ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม เชี่ยเสียงปืน
ลูกตามันเหรอ
เสียงดังมาก ไม่รู้ทุกคน
อย่าอย่าอย่าพวกผมนะพวกผมนะพวกผมนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ของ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 
สภาพตัวสภาพ
ลง ลง ลง
ให้น้องทรมานมาก
ไป สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซีลุงป้านาอาทุกทุกท่านเลยนะครับผม พบกับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกับใหญ่ขึ้นมาที่ ท้ายไร่ก็คือในในป่าท้ายไร่เลย ท
ที่เราเคยเจอไอ้ปอบหมาดำ
ี่ ห่างจากบ้านอยู่นะ
อืม เจอเคยเจอปอบหมาดำที่พ่อเคยบอกเราครั้งก่อนแล้วก็รอบเนี้ยคนมันกลับมาคนนะ
ใช่
มันกลับมาอีกแล้วมาหาพวกอะไรนะเขาว่าไงพวกสัตว์ ที่เป็นสีดำอะทุกคนมันกลับมาหาแถวชุมชนแถวหมู่บ้านทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้ดูคนดูเวลานะ ให้ดูเวลาเลย
สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว
อ่ะ ตอนนี้สามทุ่มสามสิบแปดทุกคนนะ
พี่ๆครับ
ก็มาช่วงนี้เลย
พ่อผมเจอแสงไฟเขาโทรหาผมเลยนะ บอกว่าเจอแสงไฟสีแดงๆกระพริบกระพริบ อยู่ตามแนวขอบป่าท้ายไร่เนี่ย
ใช่เป็นแทบขอบกอไผ่อะแถวไรกอแถวกอไผ่
แต่พ่อไม่อยากเข้าไปเพราะว่ากลัวไปเป็นแสงอะไรที่ไม่ดี แต่มันแปลกมากที่ว่ามันมาเดินย่องๆอยู่ขอบขอบไร่ทุกคนแต่มันไม่เข้ามา มันรอให้ดึกๆหรือว่าเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
ใช่ มันวับไปวับมา
มันจะเข้ามาหรือเปล่าดึกๆอ่ะเพราะว่าคนมันเข้านอนอยู่แล้ว
มันเห็นแสงไฟหรือเปล่าเนี่ยแถวนี้มันมีแสงไฟติดอยู่ซึ่งมันก็ไม่กล้าเข้ามากลัวคนยังไม่นอนหรือเปล่า
ใช่
แล้วผมก็เลยก็รีบขึ้นมาแล้วคนคิดว่าต้องเป็นไอ้ปอบหมาดำหรือเปล่าที่เรายังจับตัวมันไม่ได้แต่ตอนนี้มันแค้นนะ
มันแค้นที่มัน
ที่มันรู้ว่าพี่สาวมันยายปอบอะเสียทุกคนนะ
มันคิดว่าพวกเราฆ่าพี่สาวมัน โอเคพี่ไม่เสียเวลาดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเฝ้าดู เอ้ย นี่ เรามีแห่มาด้วยทุกคนนะ
ใช่
เตรียมจับมัน
นากติกอาคมก็มาแล้วก็มีดอาคมมีหมดแล้วก็มีทั้งอะไรนะพยันเตรียมมาพร้อมทุกคนนะ
นางกติก พยันด้วย ก็คือเราจะไปซุ่มดู แล้วก็ดูว่าดูลาดราวแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของ ในในป่าเนี่ย ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในป่า โอเคพี่ๆไปฝากเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับผม ไป โอเคพี่ๆไปกันเลย เมื่อกี้ผมก็แวะไปเอาไฟฉายที่พ่ออีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะ พ่อกับแม่ก็หลับแล้วทุกคนเขาเหนื่อยเขาร้อนมากเขาถอนหญ้าในไร่ทั้งวันเลย
เวลานะเขาเอาแมวกับหมาไว้ในห้องเดียวกันคือห้ามออกจากบ้านเลยทุกคน
ใช่
กลัวจะหาย
ไปเดินตามขอบไร่ไปนะ
ผมไปจุดที่ผมเคยเจอมันก่อนทุกคน ไปไปจุดที่เคยเจอตรงหินก็
ไป
ไปดูจุดที่เคยเจอมัน
ไม่ได้ทุกคนมันจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้
เออ
แต่ว่ามันไม่เข้ามาในชุมชนนะเพราะว่ามันกลัวกลัวมันจับแต่มันอะ
ซุ่มที่แถวขอบป่าเดี๋ยววะ
จะรอซุ่ม กลางคืน
ขอบป่าที่จะสามารถบังตัวมันได้ที่สามารถ
ดึกๆเนี่ยมันจะรอซุ่มแล้ว
หนีได้
เรามากินสัตว์ป่าไอ้สัตว์พวกหมาพวกแมวไก่ ของชุมชน วันนี้ถ้าได้เจอมันนะ จับได้ยิ่งดีจะดีมากเลยถ้าไม่ได้ก็ ก็ต้องสั่งสอนมันให้เจ็บหนัก
โอ้ตรงนี้ ถ้าเราจับได้เรามัดตัวไว้แล้วก็ให้มันหมดสติให้เรียบร้อยอะ จัดการเลยไม่ต้องให้แบบเด็ดขาดไม่ต้องแบบปล่อยชีวิตมันอะ
อืม
พออยู่ต่อมันก็จะเป็นเหมือนยายปอบอะ ตอนนี้มันมันแค้นหนักด้วย
ระวังระวังระวัง
นี่สิ่งไม่เคยที่มาซ่อนตัวอยู่ ซึ่งตรงนี้สามารถบังตัวนี้ได้มากเลยนะแบบน้อง น้องกลัวใครจะเห็นเลยอะ มีคนชาวบ้านคุยกัน
ชิน้องแล้วบริแล้วชิน้องอยู่ เนี่ยเราไปแล้วเราเรามาสู้มันบนหินเนี่ย ยิงมัน มันก็หนีนะ
เฮ้ย นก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 
โอเค
นกอะไรวะ นิ่งมากเลยไม่มีไฟเลย
อ๋อ
นกฮูกเหรอ
ไม่ใช่
คุ้มนกกุ้ม
อืมโอเคกลางคืนนี้มันเอาหากิน
พูดลมแรงมากเลย
อืม ลมโคตรแรงเลย
ไม่มาไม่มาเราความปลอดภัย
อืม น้องอยากมาเราไม่ให้มาทุกคนอันตรายมาก เด็ดขาดเลยไม่ให้มาเด็ดขาดเลย
จะไปต่อเราจะนั่งดูสถานการณ์ก่อน ต้นมะกอกเหรอ
นั่งดูนี่แป๊บนึงนะ
อืมขอขอนั่งดูแป๊บนึงเพื่อดูว่ามันมีไอ้ปิดไฟหมดเลยวะวะ ปิดไหม
รถไปไหนวะ ชาวบ้านเอาไปข้างนอกอะกลางคืน
ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีโผล่มาหรือเปล่าทุกคนขอนั่งดูหน่อยก่อน พอไม่สามารถบอกกันเลยว่ามันจะออกมาตอนไหนนะตอนที่พ่อเจอประมาณหัวค่ำใช่ไหม
อืม อืม
ทุ่มหน่อยๆใช่ไหม นี่ขึ้นมาเพราะจะดูว่าดึกๆมันจะออกมาอีกไหม พ่อให้เจอเลยมันไม่ไม่ไม่เข้ามาตัวแรกมันไม่อยู่คนตัวไผ่ดู ไม่เคยให้สู้
เดี๋ยวผมอยากจะนั่ง ซุ่มดูสักแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวดูความผิดปกติของที่นี่
ไม่เห็นปะมืดกันปะ
อยู่เห็นอยู่ไม่มืดหรอก
แต่บางทีลมพัดผ่านดีนะ
ดูนะดูนะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแสงฟงแสงไฟ ลมพัดแรงว่ะ
ไม่เห่าเลย
หมาเห่าเลยวะ
ไม่เห่าเลยนี่เสียงอะไรนะ
เฮ้ย คนเวลามาเห่าอย่างเงี้ยมันต้องเจออะไรเข้ามาใกล้ๆตัวมันหรือว่าอะไรผ่านหน้ามันอย่างเงี้ยอยู่ในระยะที่มันมองเห็นอ่ะมันจะเห่า
มันก็ได้กลิ่นเลยนะ
อยู่ข้างหน้าป่ะ
ตรงอยู่นะ
ฮะ
อยากอยู่ฝั่งเนี้ย
เออ ไปไปเออไปข้างหน้าต่อ
กลางคืนไม่ค่อยอยากเข้ากอไผ่ทุกคนนะเพราะลงกอไผ่แล้วหลงทางง่ายมากพี่ เข้ากอไผ่กลางคืนอ่ะอันตรายเลยพี่ ยังไม่รู้แอปพูดหลังโลกอกล้วยนี่เลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นอีกไหม
เสียงหมา
คล้ายๆหมา
ถ้าเสียงนี้ก็ว่าว่าไม่ใช่แล้วว่า
แต่มันเห่าใกล้มากเลยนะ
จริงๆแล้วเป็นจุดที่เพิ่งจะ เปิดป่าไม่นานตอนแรกเป็นป่ารกมาก ตอนแรกเป็นป่ารกเว้ยมันมันน่ากลัววะ ดูให้มาเองมาก ได้ยินใช่ปะ
เสียงอะไรครับพี่พี่
ได้อะ
เสียงอะไรวะ เสียงมันหมาที่มันกำลังเห่าอยู่อะ
เป็นหมา เป็นหมา
ไม่มีแล้ว
หมากำลังแบบเห่าแต่เห่าแปลกๆ
เสียงแล้ว
เอาละ เสียงหายดีนะ เราพูดเจอดีอะ
เจ้าพลาซีเอ โดมีปะคุ
ว่า ก็อยู่ว่าถ้ามีแน่จริงออกมาแต่มัวแต่หลบซ่อนตัวอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวถ้าฟังคุยอ่ะ บอกว่าออกมาครับ ออกมาไม่ให้มันหลบหลบซ่อนๆ
โอ้ย พี่โป๊ะพี่โป๊ะเลยร้องไห้สิ
เนี่ย
ได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน เสียงโคตรชัดเลย แล้วหนึ่งคนหัวเราะ
เมื่อกี้เสียงมันหมาใช่ไหม เล็ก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  นี่มึงเห็นปะ
ไฟอะไรอ่ะ เฮ้ย
มึงไม่ไฟฉายไฟฉายดิไฟฉายดิไฟฉาย ดูดูไหมที่แสงพ่อบอกปะ
พี่พี่แสงมันชัดมากเลยนะ แสงมันแรงมากเลยอะตาเราลูกตามันเหรอ
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม เชี่ยเสียงปืน
ลูกตามันเหรอ
ปืนดังมาก ไม่รู้
มันตามตูดเรามาไว้ใหญ่
เชี่ย
เอาเอาเอาแห่ไป
มันมันออกมาจากนี้เหรอ
เออเอาแห่ไปเอาออกจากป่าเนี่ยเอาออกจากป่าเนี่ย
ใช่จากป่าข้างหลังไง สองที่สองเนี่ยเนี่ยตัวมันเข้าใจปะ ไม่ใช่มาจากจากปากของเราแสงอะ
จาก จากปากจากตามันเนี่ยพี่โพงเหรอ
ใช่ที่มันปลอมมาดามตัวเนี้ยที่เราเคยเห็นมันเนี่ยตอน
มันมีแสงเหรอครับเนี่ย
มัน
นี่
เนี่ยแต่ว่ามัน แสดงอิทธิฤทธิ์มันแล้วเนี่ย นี่คือฤทธิ์เดชมัน ที่เรายังไม่รู้ไง
ล้อมจับล้อมจับเลยล้อมจับ
ว่ามันฤทธิ์เดชมันมากขึ้น
พยันพยันเอาพยันไหม
เนี่ยลองกลับไปก่อนแต่คัดกันอะ
เตรียมแล้วทุกคนนะเตรียมพยันไปแล้ว
ต้องเข้าเลยไหม เดี๋ยวแห่เข้าไปกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้คัดหัวกันเดี๋ยวคัดคัดคัด มามึงมา มาต้องคัดหัวกัน
ใจเย็นนะ พร้อมยัง คุมตัวไหมนะ
ใจอะ เดือดใจอะ
ระวังระวังระวัง
มา ผมช่วยได้ทุกคนนะ
อย่าอย่าพวกผมนะพวกผมนะพวกผมนะ
มามา
แห่ลงอาคมทุกคนนะ
มึงมาขโมยไก่พ่อกูใช่ไหมฮะ มา นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ไหนไหน อุ้ย
นี่เลยนี่เลย มา
ระวัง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 เร็วระวังระวัง
มาดิมาดิโดนมา โดนมาโดนมา โดนมา โดนมา
ของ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 
เฮ้ยฮะลูกเอาให้มาเอาให้มา
ไหนไหน
นี่ของอยู่ ให้มา
จับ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 
ไปไหนมีไปไหนมี ไปไหนมี มามา
ของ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 
เอาให้มา
ของไว้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแสงไม่หายวะแสงไม่หายวะ เฮ้ยแสงไม่หายวะแสงไม่ติดเลยวะ เพราะอะไรวะ เราเมื่อกี้เป็นพวกวิญญาณผีเข้าร่างมันวะ
อุ้ย เนี่ย อืม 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 กวางเหรอ
อุ้ย
อืม
ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้กู
อืม อืม
กูทำมึงแรงเยอะวะ
อืม อืม อืมอืม
มึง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 แสบมันใช่ไหม
คูเอาคูเอาเนเบอร์เอ่อคูเอา
ไม่ใช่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 
เห็นปะเฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตีให้ตีไปเลย
นะโมตัสสะ
อยากเรียกพ่อมาดูมากแต่ว่าพ่อหลับไปไง
ไม่รู้กลัวแล้ว
นิ่งอะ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 มันนิ่งอะ แห่อาคมทุกคนแห่อาคมช่วยได้เยอะทุกคนบอกเลย บอกพยานพยานนี่นะออกมาอีกชั้นหนึ่ง มาอยู่เลย
เอาผ้าถุงไหม
ส่งโอ้โหลืมออกมาดิ อยู่ในบ้านนะไม่เอามา
ไปไป
อืม อืม สภาพตัวสภาพตัวนี่นี่
ลง ลง ลง
ให้น้องทรมานมาก
ไป เอาให้หมดเอาให้หมด
อืมอืมไอ้เหี้ยเคี้ยวมันโคตรแรงมาเลย มันมีเคี้ยวด้วยมันมีเคี้ยวด้วยมันมีเคี้ยวด้วย
ลงมันกัดลงมันกัดลงมันกัด
เฮ้ย เอาแค่นี้เอาแค่นี้
เอาไปให้อาจารย์หน่อยไหมลุงเลี้ยงผีปะ
ทันเราตอนนี้มืดแล้ว
เอาพี่พี่แป๊บนึงนะ
อุ้ย
จับไว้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 
มันนี่มันนี่มันมันพยายามกระตุกให้ตัวเองหลุดอะ เอามีดมาแทงมีดมาแทงแทงเลยแทงเลยมีคมแทงท่องท่องก่อนท่องคาถาก่อน ท่องคาถาท่องคาถาท่องคาถาก่อน
คิปิอาโต เจ
แทงท่องคาถาท่องคาถาแทง แทงเลย แทงแทงเข้าไป
เดี๋ยว
แทงเข้าไป อืม
ไหน
แทงแทงเข้าไป อืม คน
สึกเสียสึกเสีย
ทุกคน ทุกคน ผมพยายามแบบว่าไม่ถ่ายนะเพราะว่าการที่แทงเนี่ยมันทำให้
โดนแบนได้นะ
โดนแบนได้ทุกคนขออีกทีนะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปยากจังวะ ไปยากจังวะ ฮะ
ที่ไม่อยู่วะเขาถามแรงนะเนี่ยขอทีขอที ตายไม่ตายเลย
ไป มันไม่ตายไงเฮียกูชิบหายเลยวะ
นี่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  นี่นี่
พี่ต้องขอโทษที่ต้องวางกล้องให้ทุกคนนะมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูจริงๆเราให้ดูไม่ได้ แต่มันตายยากมากเลยอะ
อ๋อตายตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว
ไปมิเถอะไปมิเถอะ
ที่กูได้ยินอ่ะ
พี่
กูแทงเต็มเลย
โดนทั้งตะ ตะคัดโดนทั้งพยัญเนี่ยนิ่งเลยนะ กว่าจะนิ่งก็เอาเอาเรื่องก่อนนะทุกคนนะ
เนี่ยกูดีใจมากจับตัวมันได้แต่ว่าถ้าคุณรอไปให้โรงเรียนผีไม่ทันแน่เราไม่หนีไปก่อนได้ จบชีวิตมันแม่งเลยนะ
เอาไว้เอาไว้ เอาไงเอาไงต่อ
คุณหลุม
เผาดีกว่าไหม
เผาอ่ะ ต้องก่อไฟ
ที่พี่บอกอะเผาดีกว่า
ต้องก่อไฟเลยทุกคน
เออก่อไฟแป๊บเดียวแหละ
ดูไว้นะกูก่อไฟแล้วนะ
เออ
รูปสุดท้ายมึง
ไปแล้วมั้ง
ดูไว้นะดูไว้นะ
เออ พี่พี่ตอนนี้ผมกับใหญ่ ทำการ จบชีวิตมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะ จุดไฟเพื่อจะเผา เดี๋ยวตอนที่ขั้นตอนแบบนี้เราไม่สามารถให้ดูได้
ไปใช้กระเป๋านะกระเป๋า
ฮะ
ที่เราเออที่เอาบาทของเราที่เราเออ แช็คมาเช็ค ไม่เผาไม่เผาแม่ทุกคนนะ ไม่เผามันฟื้นขึ้นมาอีกเราแย่ทุกคน
เออตัวเอง ติดติดไป ทำไมไม่ให้ โอ้เรายังวิ่งกันดึกอย่างวิ่งยังวิ่งยังวิ่งอยู่ นี่ไปตอนนี้ ไปตอนนี้
ลมพัดแรงยังวะ
เราตั้งใจจะมาจบชีวิตมันดูนะแล้วมันก็รอเราจริงๆนะมันกับว่า มันจะมา ซุ่มดูไก่ดูหมา มันเจอเราเนี่ยมันก็ตามตุ๊ดเรามันก็ตามเรามาแล้วนะ มันตายเองช่วยไม่ได้ ต้องจัดการให้เด็ดขาดทุกคน ใช่
เอาเนี่ย
เอาฟืนมาดีกว่ามั้ง
มันใหญ่อะทุกคน
เออจะพอมันได้ว่าทำให้เอาฟืนนะ ทุกคนมา อีกที่มาอีกตัวหนึ่งคนนะอย่าดราม่าทุกคนนะ ก็ เราทำไปเพื่อหลายๆสิ่งหลายอย่าง
ส่วนรวมเลยถือว่าทำให้ส่วนรวมเลย
เพื่อคนรอบข้างเราด้วย ใช่
โอเคเดี๋ยวทุกคนขอปิดกล้องก่อนเพราะจะยกร่างมันมา
ไป
เพื่อลงมาใส่กองไฟ
ต้องขออภัยที่ให้ดูไม่ได้จริงๆ